มาเป็นคนแรกขอเดานะคอนนั้นอะเดาครอบนี่นี่ใช่แล้วใครใครจะแรดกว่ากันเซ็กซี่ให้เป็นผู้หญิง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 ใช่ใครจะเป็นผู้หญิงที่ดูแรดกว่ากันแรดที่สุดได้เข้าก่อนที่มนที่เห็น อมามาเพลงมาเลยเพลงอะไรก็ได้ที่เหลือช่วยทำจังหวะไม่้เลยเอาเอาน้นมาเปิดได้ไหมต้องเต้นต้องอยากเห็นมุนเี้เขา ตอนแรกเขาบอกทำไม่ได้กันเลยอากึ้นนึกว่าเออทำไม่ได้นันอยู่ต่อแน่นอนใครว่าถังเบียสุดๆแล้วยกมือขึ้นเล้ยทุกคนถังเีย่พิถังยางเข้มด้เข้มผ่านน่เป็นดง So I got five. Oh, it really that, huh? You got my temperature like El You got my temperature like El You got my temperature like El Nino. Can you feel the fire in my eyes? I'm You play know, baby, you to a place I i Ah, okay. ใครว่าพี่ถังสุดๆยกมือขึ้นสี่เสียงคูเล่นหนอนอีกรอบนึงอีกรอบลอีกรอบนึ่อาได้ใครว่านันใครว่านันไม่มีใครว่าถังเบียเดี๋ยวยกทีเดียวนะยกไม่ทีเดียวนะห้าหกเจ็ดแปดเก้าใครว่าพี่ถัง หนึ่งสอห้าโอเคถังเบียร์มาขออีกรอบนึงจริงจะให้เขาไหมเขาขออีกรอบหนึ่งให้ไหมหมอลำไม่ได้หรออ๋ออยากเต้นหมอลำโัดถนัดไม่เอาครูเพลถนัดอะไม่เพราะว่าวิกนี้เป็นวิกแบบจุดอ่อนใช่ไหมอะไรถนัดเราไม่ให้ทำใช่ไหมรู้เทวดาวเทวดรเทวดาเทวด มากมามาที่เห oh, oh, like ลือสรางจังหวะไอ้นี่พอหลุดพ้นโทษออกมาหลงโตก็เดี๋ยตอมารับสามเซหลลูกชายเทวาเป็นมาบอกสนใจลูกชายเทวาเป็นมาบอเอาไถ่ไ่ใรถมอเตอร์ไซค์เทไปกับ ใครว่านานยกมือขึ้นหนึ <S <S ่งสองสแัแล้วในที่ส <oh, okay, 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 ุดเขาเข้ามาเป็นศิลปินเดียวเฮมดเอาอ ICU วแล้วหมวแล้วหมวแล้วหัวแล้วะโอเคโอเคกลับมาได้เอาเชิญกลับไปนั่งด้านนู้นเหมือนเดิม